กดไปเลยนะ
อ๋อ เออแล้วนะกูขออัพของก่อน
อยากทำไม
อ๋อเป็นสแน็คแมนแล้วกันนะกู ยูโฟสู้ใส่ปืนเย็ดยังยืดฮาคิราชัน ภูเขาไฟ กังหันลม จากนี้แหละจะเป็นเจ้าแห่งราชาโจรสลัด คืออะไรวะ ระเบิดพลัง คอนยางยืดเนี่ยไปเอา อายุหมัดดีกว่า แผนที่ทะเลอัพ ลูฟี่เต็มหมดแล้ว ชิ้นนี้คืออะไรไม่มีผลไม่ละไม่ละอีก ลูฟี่นี่เล่นบ่อยสุดแล้วนะเนี่ย
มันต้องเล่นบ่อยอยู่แล้วมันนะลูกพี่
เอ้า ลูฟี่มีสองคนวะ พอดีว่าคุณเดินทางย้อนเวลากลับมา
ไม่นะ เอเอสนี่คือแบบ ของแท้ว่ะ ไม่น่าตาย
ได้หมดอะไอ้เหี้ย โอเคเหรอไอ้สัตว์เจอเกียร์สี่กูหน่อย
นวดดิ ผู้นำ
อยากเล่นอยากเล่นอยากซื้อเกียร์ห้ามาเล่นเลยวะ
แหม ต้องซื้อของต้องซื้อ
ผลดาวตกยางยืด
จากทานตะวันเลย
อย่า โอ้ยเล่นง่ายกว่าเยอะไอ้สัตว์ เอาไปเลยคลิงคอบรา
อ้าวโอคีหรอ อุ้ยโดนแช่แข็งไฟโดนแช่แข็ง
เอ้ากูก็สู้กับโอเคทำไมมันคนละนี่กัน
อุ้ย
หรือว่าน้องไม่เห็นเหมือนกันวะ
โดนแช่แข็งไง อุ้ยตาย
อุ้ยตาย
ตายตาย เนื้อเจอผี
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนนะสัส โอ้ยไอ้เหี้ยปิว กูฝึกมาแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้โหปิว
หมัดเฮ้ย
ตาย ตายเปล่าวะ หรือมึงไปคนละที่กูแล้ววะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
まあいい。
ทางไหนต่อ
どの道逃げられねえよ。
เจอหน่วยข่าวแล้ว
ทำให้หมด
強くなってな。
ไม่
じゃあまだ今は俺が守る。
海賊どもを止めろ。誰一人逃がすな。
ข้างหลัง
エースが解放されりゃ、あとは海軍を食い止めるだけだ。
เป็นเล็กมัง
はい。
ให้กูไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
ไม่รู้อะ ขากูเอาแล้วอ่ะ เฮ้ยมันถืออะไรอ่ะ
เออ
<laughs> เจ้าท่าเหมือนถือหอกไอ้นี่ ฮาคิราชัน
広場が真っ二つに裂けただと。
นี่แน่ ก็ตามด้วยจะ
まだこんな力を。奴は本気でこのマリンフォードを海に沈めるつもりだ。俺の命と一緒にな。
อ้าวไม่อยู่นี่เหรอ
親父の覚悟を無駄にはさせねえよ。
เปิดทางเองเปิดทางเอง
ริวชี่ มาแล้ว
エースを解放して即退散とはとんだ腰抜けの集まりじゃのう。白ひげ海賊団。船長が船長、それも仕方ねえか。白ひげは所詮千の時代の敗北者じゃけ。
อาคาอิยุทธมาแล้ว
敗北者、取り消せよ今の言葉。
พอมันสดนี่เอง มันถึงตาย
มันก็สดดีเอาเลยมอส ไม่กูเห็นมึง
มายาอายุเหรอ
ติดปะ ตัวโผล่เยอะดีแล้วกันคนหน้า อย่างนี้เกียร์ห้าต้องเข้าแล้วไอ้สัส
ต้องเยอะละ
เกียร์ตายเลย แรงเฉียด
あいつ親父をバカにしやがった。
มาแล้วอาคาอินุต
王になれずじまいの永遠の敗北者が白ひげじゃ。どこに間違いがある。
จ้า
一人でも多く生き残ることが親父さんの願いじゃ。エースと弟の逃げ道を作れ。
เอาพี่โดนเฉย
30年もの間海に君臨するも王にはなれず何も得ず、実に空虚な人生じゃありゃせんか。
俺たちに行き場所をくれたんだ。
แม็กแบบบรา
親父の偉大さの何がわかる。
人間は正しくなけりゃ生きる価値なし。お前ら海賊に行き場所はいらん。
เรียบร้อย
白ひげは敗北者として死ぬ。ゴミ山の大将にゃあつらい向きじゃろうが。
白ひげはこの時代を作った大海賊だ。この時代の名が白ひげだ。
ใคร จะจบแล้ว
ロギアじゃ言うて油断しちょりゃせんか。お前はただの火、わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
海賊王ゴールド・ロジャー、革命家ドラゴン、この二人の息子たちが義兄弟とは恐れ入ったわい。貴様らの血筋はすでに大罪だ。誰を取り逃がそうが、貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。よう見ちょれ。
おい待て、ルフィ。
มาแล้วโดนัทคุง
ไม่เปรี้ยวก็ไม่ตายอ่ะ
โดนัทโดนัทตรงไหนมาเนี่ยเฮียไม่เห็น
มองไม่เห็น เอ๊ะ
อ๋อเซนเซอร์
เออ
โดนัท
まだ息はありそうじゃの。次こそお前じゃ、
แกสปอนเลย
麦わら。赤犬さん、危ない。
พวกฟัง ไอ้เหี้ย
โดนบัมหน้าเข้าไป
レイゴー
หนวดหายเอาไม่หาย
どれ。
แขกแขกบางอาจ <laughs> เหี้ยแล้ววะ แขกบางอาจ แขกบางอาจ
白ひげ。
แขกบางอาจ เอาจบไอ้เหี้ย
แค่ ข้าม
จะดูหรือจะข้าม
ข้ามข้ามละมึงอยากดูก็แล้วแต่
ไม่ดู
เพราะไงกูต้องไปสร้างห้องรอมึง
เอสเนี่ยนะ